มาเด้อสาวเว้าเรื่องอาหารเนาะนี่คือสลัดนะคะเป็นอาหารฝรั่งให้เจ้าเบิงเด้อถั่วต้มซื่อๆนะคะ ปลาเนาะ ง่ายๆของเขาน่ะเครื่องก็บ่ต้องเยอะ ถ้ากินได้ เนาะก็สบายเฮา ยายจ๋านี่ถ้าเฮ็ดงานนี่บอกเลยว่ากินแบบนี้บ่อิ่มเด้อพี่น้องต้องล่ำเข้าตั้งแต่เช้าก่อนออกบ้าน <laughs> ถามว่าแซ่บบ่พอได้ นะถ้าบ่ต้องใช้แรงหลาย นะนี่ก็ทูน่ากระป๋องทุกๆบ่ถึงเหรียญ อ่ะ ลองเปรียบเทียบสิ ของไทยเฮา แต่ละสิ้นเท่าใดนะฮะ สามียังเคยพูดเลยว่าเมียฉันเนี่ยกินของแพง <laughs> เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ความมักความชอบ นะคะ คนกินได้บ่ได้ รู้บ่ว่าคนกินอาหารไทยเนี่ย จะต้อง ทำให้ผัวฝรั่ง นะบางคนโชคดีผัวกินไปนำเลยสบายชิวๆบางมื้อค่อยก็เหมือนกันนะคะแต่เขาก็กินข้าวทุกมื้อบ่ได้คือเฮา เราก็ต้องต้มมันทำฝรั่งให้เขากินด้วยมันก็ต้องมาฝึก ทีนี้ตัวเรา กินไม่ได้งานก็เพิ่ม ต้องเคลียร์ตัวเองก่อน ยายจ๋านะพูดถึงยายจ๋านะ เคลียร์ตัวเองก่อนอยากกินอะไรอ่ะแล้วเป็นคนบอกกินซ้ำอีกต่างหาก ทำเพื่อลูกอ่ะเสร็จแล้วห่อไปนะคะพรุ่งนี้ทำใหม่ เนาะ นอกจากน้ำพริกเอาอีหลีนอกจากน้ำพริกค่อยตำแจ่วทีคั่วพริกกุ๊บบ้านตำหลายๆเอาใส่ตู้ไว้กลับจากงานมาบ่มีอะไรมีข้าวต้มไข่ หรือว่ามีไส้กรอกฝรั่งเราก็กินข้าวได้นะเวลาทำงานเนาะ ถ้าอย่างอื่นเนี่ยทำเสร็จก็คือกินแล้วก็เผื่อลูกก็จบแล้วก็หันมาหาฝรั่งนะคะอย่างฝรั่งอาหารบ้านเฮาแบบบ้านๆจริงๆเขาก็กินไม่ได้ทุกอย่าง ถ้าเราทำไทยก็จะเป็นพะแนงแกงหมูอะไรไปอีกอย่างงานเพิ่มนะคะ แต่ก็ต้องทำเพราะความมัก กินของเขาบ่ได้ <laughs> กินได้บ่ใช่ว่ากินบ่ได้แต่มันบ่แซ่บมันบ่มีแฮงนะคะ มันบ่แม่นหัวจิตหัวใจถามว่าลองบ่เอาจริงๆมาใหม่ๆลองทุกอย่างค่ะ นะ แต่สุดท้ายแล้วอยู่นานบ่เอาจากอย่าง <laughs> เฟรนช์ฟรายกินก็บ่อิ่มเล่นคำสองคำนะคะ สลัดนี่เป็นอาหารเช้าท้องว่างพอปัจจุบันยายจ๋านั่งอยู่บ้านบ่ต้องได้ใช้แฮงหลายนะคะพอหิวเมื่อใดเขาก็เฮ็ดกินได้นะคะพี่น้องนะบ่เว้ากันล่อนๆคักๆนะคนไหน ที่กินอาหารฝรั่งได้ สบายนะเพราะว่าของฝรั่งเนี่ยทำง่าย เน้นอยู่ครีม เกลือพริกไทยนะก็เครื่องของเขาคนนั้นสเต็กก็ทำอะไรทุบๆอ่ะเกลือพริกไทย เครื่องสเต็กอ่ะย่างๆดัดๆแมนบอเหมือนซอสเหมือนกันนะฮะเหมือนเคี่ยวง่ายที่สุดคืออาหารฝรั่งนะ จริงๆเครื่องเขาไม่เยอะอยู่เน้นที่ว่าเคี่ยวนู่นนี่นั่นตามภาษาที่เราทำเนาะอยู่นี่นานยายจ๋าก็ทำได้หลายอย่างนะคะ แต่ก็สนุกทำนะชอบ เพราะว่าเราก็ต้องช่วยสามีไม่นึกถึงแต่ตัวเองที่จะมาเข็นเขากินอาหารไทยกับเราทุกเรื่องราวเนาะ นะ ฝึกพัฒนามักไผ่มักมันนะคะ เนาะถ้ากินของหังซี่ได้โอ้ยฝรั่งคือสิดีใจคักเพราะว่าประหยัด กว่านะคะถ้ากินของไทยทุกวันนี้เบยเจ้าเบิงเด้อนะเม็ดกระถินมานะสตอมานะโอ้ยอันนี้กันหน่อไม้ส้มหมดแล้วนี่ว่าสิไปหาหน่อไม้ส้มกินอยู่นะ <laughs> ไปพี่น้อง นะผู้ใดคิดจังได ตอบกับยายจ๋าด้วยเนาะ กินอาหารฝรั่งมันบ่มีแหงฮึดกินได้อยู่อิ่มแป๊บเดียวสุดท้ายแล้วหิวเฮาสิบ่มีแหงเฮ็ดเตียงเด้อ นะเฮ็ดงานโรงแรมยายจ๋าน่ะ ไปแล้วจ้า